เมื่อกี้เราชนะเขาสองเกมแล้วก็แพ้เกมหนึ่งด้วย ไม่ต้องนอนกันแล้วโอ้โห พูดถึงรักแท้ไม่นาน โอ้โหแล้วมีคนพิมพ์มาคนนึงแบบจีบเลยจีบเลยโอ้โหพี่บ้าเปล่าโอ้โหดูหน้าผมกับหน้าเขาด้วย คืนนี้ฝันดีแน่เลยมั้งโอ้โหพี่ ตั้งใจไปเรียนเลยพวกเนี้ยจะได้โตไวๆ จะแต่งตัวหล่อๆโอ้โห โอ้โหรอยสักสักมาทำไมวะ เอาฝาขวดมาขูดได้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่เท่เลย ต้องไปแต่งตัวเท็ดดีเท็ดดี โอเจอกับลีดดำไหมลีดดำไหนต้องแต่งทรงเอเลยโอ้โหพอเลยอะเนี่ย ล้อสีม่วงโอ้ไม่ไหวหรอกรถเดิมๆจะไหวเอาใครได้ไง หรือหนึ่งในนั้นมีเนื้อคู่พี่โอ้โหนี่ น่าจะคนนั้นน่ะ หยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่น ปาไปหา บี เค ดีต่อดีกว่าเรา แต่ บี เค คนดูชอบรถอ่ะผมไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ตอน บี เค อ่ะต้องแบบอ่ะถ้ามี บี เค กล้าพูดเยอะๆนะก็มีแค่นิวกับออฟเพราะแบบผมสนิทอ่ะเออแล้วแบบผมไม่กล้าพูดเยอะกลัวแบบไปพูดแทรกเขาตอนเขาพูดอยู่ คอมเมนต์คุยกันได้นะพี่ๆพูดคุยกันได้นะ เฮ้ยเพลงนี้เปิดไปแล้วนี่ คนที่เลี้ยงแมวบอพี่ วันนี้ต้องติดกันมาแล้วได้ได้ฟอร์มมาใหม่ฟอร์มมาใหม่ในอจอฟอร์มมาใหม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปรับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นอจอเฟซก็เหมือนกันไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าเลยเดี๋ยวดูแต่หนัง โอ้ขับฟอร์ซ่าน่าจะหล่อจัดโอ้โหรออะไรอะพี่ความฝันผมเลยอะแต่ได้ลีดมาขับแทนนะดิ เดี๋ยวโตไปโตไปเดี๋ยวก็ มีตังค์เดี๋ยวก็เก็บตังค์ซื้อเอาพี่ไม่รีบพี่ไม่รีบ พี่ออฟพูดมาก ใจมันจริงก็ดูไม่ยุติธรรม พี่อยู่มไหนคะอยู่มหนึ่งครับตอนขึ้นมสอง อืม อืมคนอื่นเขาแต่มีฉันเอาไว้มีเอาฉันรับรองเฮ้ยฝากขอจอขอใจหน่อยนะพี่พี่ใจจะถึงห้าหมื่นแล้วครับ แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครรักหัวใจที่ชอบไม่เป็นไรมหนึ่งแล้วกัน อ่ะงั้นอยู่ปหกก็ได้อยู่ปหกกำลังขึ้นมหนึ่ง ตัวดำแต่ใจมันมาก็พอ ไปดูบอลก่อนครับเรียวเดี๋ยวมาใหม่เออวันนี้วันนี้ทีมไหนเตะอะพี่เอ้ยผมไม่ค่อยได้ดูบอลเลยอยากไปดูบ้างอะ เฮ้ยแต่ผมชอบดูหนังอันนั้นนะดูหนังยังไงอะใน Netflix อะเออคนนั้นอะใครมีหนังแนะนำบ้างนะพี่คนคนนี้เขาเล่นอะพี่หมีอะพี่หมีหมีมามาดงซอกอะไรนั่นอะ เจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีโอ้ยคิดถึงจังเลยอ่ะ
ทำอะไรอยู่ครับแม่จ้อ
ฉีดยากันยุงอยู่
โอ้โหเชียตอนนี้เหรอครับ
ฉีดหมดไปกระป๋องนึง
โอ้โห
สบายดีป่ะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนป่ะหนู
ไปครับแม่จ้อ โอ้โห ใครติดตามกับจะตั้งใจเรียนเลยได้ดิได้ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
โอ้ย ศูนย์วินเท่ากันเลยพี่พี่ศูนย์วินเท่ากันเลยครับ
แพ้เขาหมดเลยหนู สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะลูกสาว
แม่จ้อไปยืนกลางถนนไม่กลัวเหรอครับ
กลัวตัวเองเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ทุกวันนี้ไม่เคยกลัวอะไรนอกจากตัวกลัวตัวเองค่ะ ขอบคุณลูกลูกสาว เฮ้ยอีฟองไว้ไหนนะ ลูกสาวหยุดส่งก่อนลูกสาวแม่รอคูณก่อนขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอหน้าจอคุณแม่หน่อยนะคะประกาศมองเห็น
เดี๋ยวบ่าถามแม่หน่อยว่ามีเป็นห่วงฮะ คืออะไรพี่
สวัสดีค่ะแม่ปิดเสียงลีโอนะ
พี่เสียงผมแล้วครับแม่จอ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
มีภารกิจแบบนั้นนะ
เดี๋ยวแต้มของขวัญจะคูณอะไรปะ
โอ้ยคูณสามครับ
อ๋อจะคูณสามลูกสาวจะคูณสามนะคะ
แม่จอเขาถามเขาบอกว่าพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะใครมีขวัญเปย์คุณแม่หน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยขอบคุณค่ะ
พี่เบี้ยวเป็นห่วง
เดี๋ยวแป๊บเดียวอย่าเพิ่งส่งลูกสาวอย่าเพิ่งส่งนะอย่าเพิ่งส่ง
อุ้ยสี่คนนะครับพี่พี่
ส่งดอกกุหลาบคนละดอกสี่ดอกอย่าส่งซ้ำนะคะแค่สี่ดอกพอ
สี่สี่คนครับดอกกุหลาบดอกกุหลาบสี่คนครับพี่พี่ดอกกุหลาบสี่คนครับ
คนละดอกสี่คน คนละดอกนะคะหนู คนละดอกค่ะอ่ะบรรลุเป้าหมายหยุดส่งก่อนค่ะหยุดส่งก่อนหยุดส่งหยุดส่งหยุดส่งรอคูณสามก่อนนะคะ
รอคูณสามมานะพี่พี่รอรอคูณสามคูณสามแล้วครับพี่พี่
รอคูณสามนะคะเอาส่งเลยค่ะหนึ่งนาทีค่ะส่งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
สี่สิบวิครับพี่พี่สี่สิบวิครับคูณสาม
ใครมีขวัญเปย์คุณแม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใจส้ม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวสามสิบเก้าวิ
อีกสามสิบวิพี่อีกสามสิบ
แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
คูณสามอยู่นะครับ
ขอบคุณค่ะเขาอีผ่องก็ตามกูจังเลยมึงอ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเหลือยี่สิบหกวิโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่จอไปแล้วพี่ ครับพี่พี่ขอบคุณครับ
ดีโอได้เยอะเลย ใครมีความเปย์คุณแม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สู้น้องไม่ได้หรอก
อีกสิบห้าวีนะครับพี่พี่อีกสิบห้าวีนะ
ขอบคุณค่ะเหลือสิบหกวิลูกสาวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ดีนอนตอนไหนอุ้ยขอบคุณครับพี่แฮปปี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อีกสักพักหนึ่ง
เหลือแปดวิเหลือเจ็ดวิ หกวิ
อีกสี่วีครับพี่พี่อีกสี่วีครับ
ห้าวิสี่วิ
คุณส้มครับ
ในสองร้อยกว่าแต้มนะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อะไร
ลีสูงเท่าไหร่ร้อย
มึงตื่นก่อนอีเบี้ยว
ร้อยแปดแปดสิบกว่า
มึงเก็บเงินที่จะซื้อหวานน่ะไปซื้อมาม่าแดกก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สูงโพด
อย่างมึงอ่ะ เต็มที่ก็ส่งได้ปลาแก้กินปลากินขี้อะใช่ไหม มึงรู้จักปลากินขี้ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์ก็แชร์หน่อยนะคะเปิดการมองเห็น
สวัสดีครับดีฝัน
อ่ะเริ่มกินคุยกัน อ่ะทำไม อีเบี้ยวตรงตรงปลาตีนลูกสาว
น้องเท่าเอว
เนี่ยก็เมนอยู่เนี่ย สวัสดีค่ะ
สูงเท่านี้แหละพอดีแล้วร้อยแปดสิบ
ขอหน้าจอด้วยเบี้ยว
แต่ต้องไปลดน้ำหนักหน่อย
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ใจเท่าไร
โอ้ยไม่ต้องไปสนใจแล้วเอาพูดเรื่องจริงก็ได้
หามาใหม่
มันทำอะไรเธอไม่ได้หรอก ขนาดปากมันยังเบี้ยวขนาดนั้นสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
อย่าลดเลย โหตอนนี้ก็อ้วนแล้ว
สวัสดี
อีกสี่สิบวินะครับพี่พี่ตอนนี้ก็น่ารัก
เก่งนะ เฮ้ยสำลัก กูไปว่าที่ไหนล่ะ มึงก็ต้องตื่นก่อน user มันชื่อเบียวกูจะไปว่าอย่างอะไรยิงเพชรก็ว่าเออมึงก็ต้องตื่นก่อน เออ กูจะไปว่าอะไรเขาอ่ะ มึงก็หลับลึกอีกละ
อุ้ยได้ค้อนได้ค้อน
กู กูพูดตาม user
ปลูกบ้านพี่ออฟได้ปะเนี่ย
ฉันจะปลอดภัยไหมเนี่ยผู้ชายมาเนี่ย เดี๋ยวลบก่อน วิ่งของวิ่งเลยนะมึง
แม่จ้อ ผู้ชายอ่ะจะปลอดภัยไหมแม่จ้อ อีกห้าวินะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ลีโอร้อนเหรอ
ครับ
ลีโอร้อนเหรอหนู
ครับแม่จอ
ร้อนใจหรือร้อนกาย
อุ้ยแม่จอโดนทุบอีกแล้ว
เหรอไม่เป็นไรหรอก
เอ้าแล้วแล้วแม่จอไปยืนอะไรกลางถนนนะ
มันเปิดการมองเห็นหนูช่องช่องแม่มันจำกัดการมองเห็น
เอ้าออกข้างนอกแล้วจะเปิดการมองเห็นเหรอ
ใช่
ฮะ อะไรอ่ะอย่าอย่าสปีด <laughs> เฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่ อืม
ขอหน้าจอคุณแม่หน่อยนะคะฝากกดไลค์ก็แชร์หน่อย
วันที่ใครจะคว้า
ป่าเพิ่งฉีดยากันยุงหนูก็ต้องออกจากห้องอ่ะดิ
ฉีดเวลานี้เหรอครับ
ฉีดไปครึ่งกระป๋องเนี่ยไม่รู้จะหายยังเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ไหนพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกโอ้ยขอบคุณธนกิจนะคะขอบคุณค่ะ ไม่ร้อนมันไม่ใช่หน้าหนาวแล้วหนู
แม่จอครับเขาถามแม่จอว่าแม่จอเป็น
ไม่ต้องถามไม่ต้องอ่านลีโอไม่ต้องอ่านลีโอไม่ต้องอ่าน
ไม่เขาถามว่าเป็นคนที่ไหนเฉยๆครับ
ถ้ามันไม่รู้ไม่ต้องไปบอกมันหรอก
ไปยืนอ่ะแม่จอดิเผื่อจะหายร้อนโอ้โหแต่แต่ข้างนอกอากาศเย็นนะ
มันชอบถามก็ถามทั้งชีวิตแต่พวกเนี้ย สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อแต่ของขวัญคุณสามลูกสาวจะมีเทพป่ะวะเนี่ยรอบเนี้ย
อุ้ยรอบรอบก่อนผมโดนแม่จอไปหมื่นกว่าแต้ม
เทพหมด <laughs> เทพหมดตังค์แล้วตอนเนี้ย
เอาถามดีๆ
ลูกสาวเลดี้อย่าเพิ่งส่งของขวัญลูกสาวเลดี้ช้าๆลูกสาวอย่าเพิ่งส่งลูกสาวรอคุณสามกับลูกสาวแม่
สี่คนครับพี่พี่สี่คนครับดอกกุหลาบสี่คนครับ
เลดี้รอก่อนลูกสาวโอ้โหเลดี้กับมันมือไปเลยลูกสาวหยุดก่อนรอคุณสามลูกสาวแม่
อีกสองคนครับพี่พี่อีกสองคนครับดอกกุหลาบอีกสองคนครับ
เลดี้หยุด อย่าเพิ่งส่งรอคุณสามลูกสาวแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> อ่าบรรลุเป้าหมายแล้วเดี๋ยวจะคูณสามนะครับรอแป๊บอ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งส่งเนาะ รอคูณอ่ะส่งได้เลยห้าสิบวิลูกสาว
คูณสามนะครับพี่พี่คูณสามนะครับ
เลดี้ก็มาจะตื่นเลยนะ
อีกสี่สิบห้าวินะครับพี่พี่
ส่งได้เลยลูกสาวคูณสามใครใครมีความส่งให้คุณแม่เลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
คุณ mini heart ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี่อะไรอ่ะอีกสามสิบวิครับพี่พี่อีกสามสิบวิ
ขอบคุณนะคะ
แม่จอไปสามร้อยแต้มแล้วพี่พี่
สามสิบวิลูกสาวส่งเลยค่ะลูกสาวส่งเลยส่งเลยส่งอีกส่งเลย
ถูกทาง
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อีกยี่สิบวิครับพี่พี่อีกยี่สิบวิครับลีโอลองเรียกพี่เบียร์ส่งประวายดูสิ
ขอบคุณค่ะ
ผมเรียกแล้วพี่ผมเรียกแล้วอุ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเหลือสิบสี่วิลูกสาวขอบคุณนะคะเลดี้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ผมเรียกแล้วพี่ ผมเรียกแล้วพี่พี่อะไม่ไม่ได้ยินหรือเปล่า
เหลือหกวิเหลือหกวิลูกสาวสี่วิสามวิ
อีกสองวีครับพี่พี่อีกสองวีครับ
หมดละขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ วิเลดี้เขาก็ขยันส่งดอกกุหลาบเนาะสงสัยมีสวนที่บ้าน เจ็ดสิบสามดอก ขอบคุณนะลูกสาวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับพี่พี่ โอ้ยโอ้ยแต่แม่จอขึ้นมาแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะลูกสาวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะใครมีของขวัญเปย์คุณแม่หน่อยนะคะเมื่อกี้ผู้ชายจ่ายผู้ชายไปสามร้อย หลอกกับลิโออีก
ส่งเลยค่ะ งานนี้พี่ลีจะแพ้นะโอ้ยโอ้ยแต้มแม่จอเท่าแล้วอุ้ยแม่จอไม่มีคูณด้วย
ขอบคุณนะคะ
แต้มแต้มเท่ากันแล้วนะครับพี่พี่
ขอบคุณนะคะใครมีขวัญเปย์คุณแม่หน่อยลูกสาวเหลืออีกห้าสิบสี่วิ
สวัสดีคนดูสามร้อยคนนะครับ
โอ้ยแม่ร้อยคนเอง ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ยูวีโอโคตรสวย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
กันคิ้วเลยกันคิ้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อีกสี่สิบวิแล้วครับพี่พี่แต้มแต้มพอๆกันแล้วพี่แต้มเท่ากันแล้วครับพี่พี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณเลดี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งของขวัญให้คุณแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อุ้ยปล่อยนวมแล้วนะพี่พี่ปล่อยนวมแล้วนะส่งส่งมาได้เลยครับพี่พี่ส่งมาได้เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะโอ้ยขอบคุณ
อุ้ยขอบคุณครับพี่แฮปปี้ขอบคุณครับเอ้ายังไม่กลับเหรอพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นวมยังอยู่นะครับพี่พี่นวมนวมยังอยู่นะครับ
หน่วยมันจะคูณห้า
อุ้ยคูณห้าเลยเหรอครับแม่จอ
ใช่
อุ้ยคูณโคตรเยอะอีกสิบบีครับพี่พี่อีกสิบบีครับ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ที่เธอทุกวินาที ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่นะ ขอบคุณครับขอบคุณพี่พี่ทุกคนนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวแลเพียงเธอ กลับแล้วจ้าเอ้าทำไมถึงไวจังครับพี่
เล่นอีกเกมนะหนูนะ
ได้ครับแม่จอ
เกรงใจหนูเผื่อจะคุยกับ เอฟ ซี
โอ้ย แต่แม่จอไม่หันหน้าเข้าตัวเองเลยแม่จอยืนอยู่กลางถนนหลายรอบแล้วเนี่ย
เปล่ากลัวจะเห็นตกใจอ่ะ
ไม่ตกใจครับสวยสวยครับแม่จอ
หนูหนูหนูต้องตั้งสติก่อนนะ
ครับ โอ้โห <laughs> ผมว่าอยู่ทำไมผู้ชายเขารีบขับรถ
สวัสดีค่ะสวัสดี ดับรักเลย แม่
โอ้ยขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับไปกินข้าวใกล้ๆโอ้ยพี่พูดแล้วหิวเลย
สวัสดีนะคะขอบคุณลูกสาวนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่กดติดตามนะคะลูกสาว มันติดจะจัดกันมาเห็นเลย
มาแล้วสวัสดีครับน้ำฝน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ดีครับพี่ลีโอสวัสดีครับแป้งสวัสดีครับขอบคุณผู้ติดตามใหม่ทุกคนเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามขอกดติดตามหน่อยนะครับ
พี่ฟองเข้าบ้าน เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน
ทำไมแม่จอนอนดึกจังแม่จอนอนดึกทุกวันครับปลายปลาย
โอ้ยวันนี้วันนี้โดบ กระทิงแดงไปสองขวด
โอ้โหโอ้ยขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เบียร์สวัสดีครับ
อุ้ยทำไมเหม็นมันเนี่ยยังไม่หายเหม็นเลยเนี่ยอีผ่องมึงออกมาก่อน นี่เดี๋ยวมันเหม็นอยากกระจุงเนี่ย
รอบนี้คูณสามนะครับพี่พี่รอบนี้คูณสามนะครับ
หนเหม็นอยู่เลยลูกสาวด้วย
เขาพ่นกันตอนเช้าไม่ใช่เหรอครับแม่จอแม่จอมาพ่นตอนคืนเลย ขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเปิด
พี่เบียร์คิดถึงแม่จ้า ขอสี่คนครับพี่พี่ขอสี่คนครับขอสี่คนครับอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิด
อีกคนหนึ่ง
มึงเข้าไป
อีกคนหนึ่งครับ
มึงนี่หืม นั่นแหละมึงเนี่ย เดี๋ยวเราก็ยุ่ง
แม่จอเราบิน
มึง
คูณสามแล้วครับพี่พี่คูณสามแล้วครับ
เอาเลยเดี๋ยวก็จุงเนี่ยมึง
สี่สี่สิบห้าวีครับพี่สี่สิบห้าวีครับพี่พี่
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวโคมคามดีนะ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับพี่เบียร์ขอบคุณครับอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยกลางเต็นท์
ไหนขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะลูกสาวขอบอุ้ยเลดี้ส่งเยอะเลย อีกสามวิลูกสาวอีกสามสิบวิ
ริว ริวไม่กล้าอ่านพี่เป็น เอฟ ซี แม่ไม่ต้องกลัวเอ้าโอ้โหพี่ ไม่รู้อ่ะแม่จอบอกไม่ให้อ่าน
ไม่ต้องอ่านค่ะไม่ต้องอ่านเม้นอีพวกผีพวกเดรัจฉานอย่าไปอ่านมันค่ะพวกเนี้ยไม่เอาค่ะไปคุยกับผี
เรื่อง วันนี้วันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอครับไม่ได้ไปครับ
มันมาช่องฉันไม่ได้อีพวกผีเนี่ย เสนอนางหน้าไม่อย่าไปอ่านเลียว อย่าไปให้ค่ามันอีพวกผีเนี่ย
ใจเย็นนะแม่จอเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ก็ปิวอีกแล้วครับ
ไม่ปิ้วลูกอะหนูเชื่อเชื่อเชื่อแม่เลย อย่าไปสนใจมันไม่ผี
เนี่ยแม่จอเขาพิมพ์มารัวๆแล้วเขาบอกพี่เบี้ยวเองแม่
อีเบี้ยวเนี่ยจับลงหลุมเลย เดี๋ยวอีเบี้ยวมาช่องกูเดี๋ยวก่อนมึงอะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงไม่ตื่นนะเดี๋ยวก่อน
ไม่เจอพี่โอหลายวันคิดถึงคิดถึงเดี๋ยวพี่ปล่อยนวมให้จ้า แม่จ้อไปยืนทำอะไรริมถนน
มึงไม่ตื่นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาช่องกูจับแม่นลงหลุมเลยอีเบี้ยวเนี่ย หลับลึกหลับไหลได้ป่ะ
ผมผมก็ไลฟ์ทุกวันนะผมก็ไลฟ์ทุกวันนะพี่เบียร์
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะไร้สาระอีพวกนี้
นวมใช้ได้วันวันเดียวแล้วมีสี่นวมอ๋อโออ๋อนวมใช้ได้แค่แบบวันเดียวเหรอครับพี่ เต็นท์เมื่อกี้เออ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับ พี่ไม่ได้มาได้ไงผมไลฟ์แป๊บเดียวครับพี่เบียร์ผมไลฟ์แล้วก็ปิดไลฟ์แล้วก็ปิด มันจะเป็นเพลง เอาไปข้างนอกด้วยครับ แล้วมันเป็นเพลงขอบคุณดอกกุหลาบครับพรุ่งนี้มีเรียนไหมมีครับ น่าจะหลายวันแล้วนะไม่ได้ใช้อ้าวคือวันเดียวผ่านไปวันหนึ่งแล้วนวมหมดเลยเหรอพี่
ไปรวมเม้นนะครับมันปิดการมองเห็นมันก็ไม่ค่อยจะตื่นนะ
ขอบคุณครับ
เวลาเม้นไปรวมเม้นนะมันปิดการมองเห็นช่องเขา ไปเม้นย้ำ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 มันปิดการมองเห็นช่องเขาช่องน้องเขา มันก็ไม่ค่อยจะตื่นกันนะ
ขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่เบียร์
เออ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ อุ้ยพี่แฮปปี้ปล่อยนวมแล้วนะพี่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 แฮปปี้ปล่อยนวมแล้วนะครับพี่พี่ของขวัญจะคูณห้านะครับ
เอาลงหลุมไปแล้ว ไม่ตื่น
โอ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นวมยังอยู่นะครับพี่พี่นวมอีกสิบบีครับพี่พี่
แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ หนูหนูหนูต้องส่งตอนคูณสามหนู
ดู
แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ลงไปเท่าไรไม่มี
แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ โอโอเคนะหนูนะ
ขอบคุณครับ พี่คนนะครับ
โอเคนะหนูนะ
ครับแม่เจ้าสวัสดีครับ
ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บาย ใช้ได้ห้าวันจ้าอ๋อ ก็พี่บอกมานวมนวมใช้ได้แค่วันเดียวผมก็ ผมก็สับสนพี่นึกว่าแบบนวมนวมแบบวันเดียวแล้วแบบหมดปุ๊บเราก็ต้องแบบได้นวมใหม่อีกวันวันใหม่โอ้ยโอ้ยลิ้นพัน ฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปากหัวใจไม่ชอบไม่เป็นไรผ่านไปสี่วันแล้วไงอ๋อก็คือถ้าพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่ดิ พรุ่งนี้หรือว่าวันไหนนะพี่ อุ้ยแต่วันนี้คนไลค์เยอะอยู่นะวันนี้คนไลค์เยอะอยู่ สวัสดีคนดูสี่ร้อยสองคนนะครับพี่พี่ขอจะฝากขอจอขอใจหน่อยนะครับพูดคุยกันได้นะครับพี่พี่คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามหน่อยนะครับปิดป้ายให้ผมได้นะพี่พี่อุ้ยเมื่อกี้ได้ดอกกุหลาบเยอะอยู่นะอุ้ย อุ้ยเขาขอ บี เค ด้วยอ่ะใครอ่ะ
เอามาแล้ว
สวัสดีครับ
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 อะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนายตื่นสายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ